ใช่อย่างนี้คนนั้น
ของมึงไม่ต้องยึดหรอก
คนคนจะโอ้
มันโดนอะไรวะเนี่ย
ฮะ
เลือดไหลเว้ย
ทุบไปเลย
มันมีแผลโดนกัดนี่
หมาหมากัดหรือเปล่า มันจะขึ้นมาแต่หมากัดก็คือ
มากินด้วย
รอยหมากัดมันสู้
เออไม่ไม่ไม่
มาแต่
ไปนะ
ดูด้วย
นั่นก็ตกปลานะเมื่อกี้พี่บอก ไอ้ไม่ใหญ่กว่า เอาตูดลงไปก่อนนะ
เอาหัวหัวใส่หัวก่อนใส่หัวก่อนนะหัวก่อนหัวก่อน
ฟองเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่หัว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 นี่
เราไม่ก่อนใส่หัวก็ได้ ถ้าใส่ก็ไปทางไม้ก็ได้
เฮ้ยก็ไม่ได้
ระวังมือนะพี่ ไม่ตัดเชือกเลยก็ได้เดี๋ยวค่อยทำใหม่ก็ได้มั้ง
จับจับเลยจับเลยนั่น
ไปเลย แต่เล่นๆอย่าให้มัน
ก่อตั้งหางดีกว่ามั้งไม่ไม่ไม่ตัดไปเลยเนี่ยเดี๋ยวค่อยทำใหม่
ไปตัดที่ไป
ระวัง ระวังมือพี่
เช็ดเช็ดแล้วลงไปตรงคอนะเออโอเคเอาแล้วยกอะไรใส่อ่ะ
เอายกยกหางไว้ก่อน
ใส่หัวก่อนนะ
ไอ้หางก่อนนะ ไอ้หัวไม่ได้หัวเขาจะปล่อยนี่
เออใส่หัวแล้วใส่ปล่อยหัวข้างใน ต้องใส่หางก่อน
เออ
ใส่มา
ตอก